สางยังอยู่มันก็น่าดอกมาที่อีปอบตังมึง
เจ้าคือให้แท้แม่
ที่เฝ้ามาในเปียงโดนี่
คือให้หลายข่อยเบิ้งเฟซบุ๊กเบิ้งอีหยังอยู่นี่เจ้าหูอยู่บ่นี่
เบิ่งอีหยังอีกเฟซบุ๊กนะมันมีอีหยังอยู่หั่น
ข่อยกำลังสิเขาด้อมป้อนกุ้งอยู่อีแม่ เอาเจ้าบ่ได้เบิ้งบ่ อีหยัง ด้อมป้อนกุ้งมันกำลังดัง
หนีออกจากรถทัวร์เลย
อีหยัง เจ้า
ไปหาด้อมป้อนกุ้ง แล้วเบื้องหน้าเจ้าของก็ยังคนแพ้กุ้งนี่
อย่าว่าบ่ได้ต่างกันดอกแม่ แม่ มื้อคืนหล่าไปฟินขับมา
ไปเฮ็ดหยังล่ะฟินขับ
เฮ้ย หล่าติดบักอันหนึ่ง
เอาบักอันไหนอีกบัดเนี่ย
หล่าซื้อดื่มมื้อละ 100 ดื่ม 100 ดื่ม ซื้อว่าบักน้องบาส
เอา
ไปมื้อคืนบ่เห็น เขาสาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอามาเป็นผัว แม่เอ้ย เขาคือสาคักสาแหน่แท้ ก็แล้วเหลียใจหลาย 100 ดื่ม 100 ดื่มนั่น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โอนให้บ่รู้คือกัน
อันนี้แม่บ่เกี่ยวเด้อล่ะ
หล่าได้ยินข่าวในโซเชียลเขาว่าล่ะ ว่าแบบนี้ได้แม่
ว่าจังได๋ล่ะลูก
ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เอาอันเด็กโหดมาเป็นผัว ว่าเป็นเลขงเลขา หล่าก็บ่ฮู้ หล่าก็ได้อ่านในโซเชียลนี่ล่ะ เออ ละว่าแต่คนอื่นว่าแล้วสิเป็นจังไดบ่ล่ะแม่ บ่เป็นหยังดอก เงินทุนปีนี้บ่มีก็เป็นหยังดอก ไปยืมบอสโนตก็ได้ เรารวยอยู่
หน้าเหล่ๆ แล้วก็รวยเนาะ
อีปอบ เอาเว้าเรื่องเงินให้แม่
กูสิตำเด้อ รถอันเบนท์ลีย์คันละ 20 ล้าน กูจะตำเด้อนี่เด้อ ดากเด้อ
บอกแล้วอย่ากัดฉันนะแม่ เอาเว้าเรื่องอื่นเนาะ มื้อนี้พาลูกมาหยังมื้อนี้
มื้อนี้แม่พามาตั้งสำนักงานตะลูก เปิดสำนักงานหมอลำเพชรโนนตุ่น จักหน่อยแม่เจ้าภาพกะสิออกมาจ้าง เบิ่งดูนี่ อุ้ย ผีตัวใดไปเข้าฝันอีหลายใส่ชุดนี้
เออ ผีตานี่คือแม่นั่นล่ะ
ปาด มางามแท้ลูก ปาด เหลียวเบิ่งหน้ามาคือจะคนแพ้ยาสุด
เอา แม่กูคือว่าหมาบ่แดก กูอีปาด อีปาดซะเนาะ แม่สำนักงานเฮาอีหลีตินี่
สำนักงานเด้อลูกหมอลำ
แม่คือมีเงินมาเฮ็ดสำนักงอกสำนักงาน แม่ได้ผัวรวยบ่สมัยตะกี้
จ้า แม่ได้ผัวพลัง แต่ว่าหกคนเจ็ดคนเหมือนตะลูก
เอาตอนแรกคือบอกว่าได้ผัวเป็นหมอ
บ่เป็นหมอมันบ่รวยกันเลย เดี๋ยวผัวพลัง
เอาคือว่าผัวชื่อกรวิน
เอา ย้อนบุกมานี่ก็บ่นัดกันเลยลูก
เอาต่อเถอะแม่เฮา
ปาด อีหล่าเป็นปานบัดนี้ลูก คือบ่ได้ลำเลียงปานดำ
ว่างั้นน้องอาร์ตโตเกียวกับมันขอดูดอยู่ด้วยเนาะ
ปาด ถ่าอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยเจ้าภาพกะสิมาแล้ว อีหล่ายืนเป็นสัญญาณเด้อลูก
อ่ะ เดี๋ยวหล่าไปนั่งถ่าเด้อแม่เด้อ
อย่านางถ่ายืนเป็นหมู่อยู่นี่ล่ะลูก
จ้าแม่จ๋า
มาละ
จ้า
ตะวันลิบลี มือจกแล้วยางละบาท คอยมันคนที่คันจกละบาท เอาแต่ไผสิเมน เว้าเรื่องเฮ็ดงาน เศร้าโลดลา เย้ยเฮ็ดบ่เป็น ให้แม่แต่จกเล่น เฮ็ดเวียกบ่เป็น บ่ต้องถามหา
ปาดมาช่วยแต่เปิดสำนักงานมือแรกมีหอดสร้างเขามาไปเอาอ้อยให้แม่ลูกเอาอ้อยให้สร้างเร็วๆ
แม่
ใส่สร้าง
แม่ ว่าแม่นเราเป็นโรคเท้าสร้างบอกมีแต่คนขาใหญ่ๆบวมๆแท้
เอา
ยายคุณยายมาจังไหนนี่จ้า
มาให้คนดีแทนาแลๆนี่แม่
ไผนาแลก็แม่
นี่เด้ป้าจะได้
ว่ากระเทยอย่างมีหนวดแม่บ่มากระเทยมีหนวด
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนวดบ้านมึงแต่อีเป็ด เคลื่อนว่าขนเสน่ห์
อันใช้ชุดตัวนี้ไปยืนอยู่ที่แยกไฟแดงไงเนี่ยเด้อ
เป็นอย่างละแม่
มาทาไฟแดงเสียรถจังว่าต่ำกัน
แม่มันมาหนูอีปอบนี่หลายนี่ จะว่าเจ้าภาพถอนอีหน่ะขี่ทุกขี่ยากเป็นว่ามีเงินดอกแม่อะไรมันหนีโลด
โอ๊ย
ใจเย็นๆจะไปว่าจังสันลูก
ดูถูก
เนาะมาดูถูกกันได้ยังไง
เป็นหยังสิบ่มีเงินในบัญชีบางหลายตอนนี้เขาอายัดซื่อๆมันว่าบัญชีกูเป็นบัญชีมาพะนะ
คืออายัดล่ะแม่
เอามันบ่เป็นบัญชีมากดอกค่ะเขาใจผิด